สวัสดีครับผมเบสปณิธิครับ ดีที่สุดจุดที่ความสำเร็จครับ ก็มาเจอกันเป็นคลิปที่ สาม แล้วสำหรับการใช้โปรแกรม Zoom เพื่อการประชุมออนไลน์ หรือว่าการ present งานต่างๆ ให้กับลูกค้าหรือว่าองค์กรของเราเองนะครับ ครั้งนี้ครับคลิปนี้ผมจะให้ทุกคนเนี่ยเป็นผู้เปิดห้องประชุมเป็นของเราเองนะครับ ก่อนอื่นก็ให้ทุกคนไปที่เมนู New Meeting เมนูสีส้มๆ ตัวนี้นะครับ ให้คลิกเข้าไปครับ เราก็จะเป็นผู้เปิดประชุมไปได้ณขณะนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นให้ทุกคนคลิกคำว่า Start a Meeting ครับ เปิดประชุมครั้งนี้นะครับผม รอสักครู่นะครับ ครับพอมาถึงหน้าจอตอนนี้แล้วเนี่ยผมทำการบันทึกโปรแกรมเอ่อ Zoom Meeting เนี่ยด้วยเอ่อการสกรีนหน้าจอนะครับ เลยทำให้ไม่มีเสียงที่ผมพูดในระหว่างที่ผมบันทึกหน้าจอนี้ไว้ ผมมาทำบันทึกเสียงย้อนหลังนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้มีคำว่าอะไรบ้างนะครับ เราก็สามารถปิดเสียงในการสนทนาได้โดยการ cancel ที่ปุ่มเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ ก็ตกใจหน้าตาตัวเองนิดหน่อยนะว่าว่าทำไมหน้าตาแบบนี้นะฮะก็เป็นการบันทึกคลิปอยู่ที่บ้านมันอยู่ถึงผมนะแต่งตัวไม่เรียบร้อยสักเท่าไหร่นะครับ เราก็สามารถพูดคุยเป็นวิดีโอหรือว่าเป็นไฟล์เสียงให้กับผู้เข้าร่วมสนทนาได้นะครับ ตอนนี้ผมกำลังลุ้นอยู่ว่าผมกำลังจะพูดอะไรอยู่ ซึ่งผมไม่รู้เลยว่าในคลิปเนี่ยผมกำลังพูดอะไรอยู่นะครับอ่ะทุกคนฟังไปก่อนนะครับ ถ้าเขาโผล่ฟังก์ชันอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ยผมจะให้ทุกคนได้ดูได้เห็นไปพร้อมๆกับผมนะครับตอนนี้ผมก็กำลังดูหน้าจออยู่อ้อผมน่าจะขอเข้ามาประชุมด้วยมือถือของผมอีกเครื่องนึงนะครับ ระหว่างนี้เนี่ยก็จะมีการขอเข้าร่วมประชุมจากมือถือผมอีกเครื่องนึงหลังจากที่เข้าร่วมแล้วเนี่ยผมซึ่งเป็น host นะครับก็จะต้องเป็นการตอบรับการเข้าร่วมประชุมจากผู้ขอเข้าร่วมประชุมด้วย ซึ่งมันจะมีคำว่า admit ขึ้นมานะครับเดี๋ยวมาดูหน้าจอนะครับว่าจะขึ้นมาว่าอะไรบ้างรอสักครู่หนึ่งนี่ครับเราสามารถกดคำว่า admit ได้เลย ในกรณีที่ว่ามีคนขอเข้าร่วมประชุมกับเราซึ่งเป็นคนในทีมงานของเราเป็นนักเรียนของเราเป็นลูกศิษย์ของเราหรือว่าอยู่ในองค์กรเดียวกันเนี่ยซึ่งเราก็จะจำหน้าค่าตาแต่ละคนได้อยู่แล้วเนี่ยเราก็สามารถเข้าร่วมอนุญาตการเข้าร่วมประชุมได้เลยนะครับ ข้อนี้มันดีตรงไหนดีตรงที่ว่าเราสามารถเช็คคนแปลกหน้าคนที่ไม่ใช่คนในองค์กรของเราได้ด้วยนะครับ ในฐานะที่เราเป็น host เนี่ยเราก็สามารถคลิกคำว่า admit ได้เลยนะครับ ก็จะเห็นว่าเบสปณิธิเนี่ยได้เข้ามาเข้าร่วมการสนทนาแล้ว การเข้าร่วมประชุมแล้ว เห็นไหมครับ หน้าจอก็จะเป็นสองหน้าจอ ซึ่งไอ้หน้าจอสีเหลืองๆเนี่ยเป็นจากอีกมือถือเครื่องนึงของผมนะครับ ซึ่งเป็นการปิดกั้นในเรื่องของการประชุมแบบให้เห็นหน้าหรือว่าเป็นวิดีโอนะครับ เป็นไฟล์ภาพนิ่งในเรื่องของการโชว์โชว์โปรไฟล์แทนนะครับ ต้องไม่ไม่เป็นการโชว์วิดีโอขึ้นมา เพราะว่าบางครั้งการประชุมของทีมงานเนี่ยถ้าเราตั้งค่าเป็นวิดีโอเนี่ยอาจจะทำให้ host เนี่ย หลุดสมาธิหรือว่าไม่มีสมาธิได้นะครับ แนะนำให้เป็นการยกเลิกเป็นการประชุมแบบภาพดีกว่านะครับ เราเป็นคนรับฟังอย่างเดียว แล้วก็ฟังก์ชันด้านล่างนะครับ ปุ่มวิดีโอเนี่ยเราสามารถปิดวิดีโอของเราได้ ตอนนี้ภาพของผมก็จะเป็นภาพนิ่งแล้วจะไม่ใช่เป็นภาพวิดีโอแล้วนะครับ ซึ่งทุกคนในห้องนี้ก็จะเห็น host หรือว่าเห็นผมเนี่ยเป็นไฟล์ภาพนิ่ง ซึ่งเป็นไฟล์ภาพสีขาวๆที่มีโน้ตบุ๊กสีแดงอยู่นะครับ แล้วก็ปุ่มด้านซ้ายมือด้านล่างนะครับ เป็นรูปไมโครโฟนเนี่ย ในฐานะที่เราเป็นผู้เข้าร่วมประชุมนะครับ ให้ทุกคนปิดไมโครโฟนเป็นรูปเป็นขีดสีแดงๆด้วยนะครับ เป็นการปิดเสียงนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ปิดเสียงแล้วเนี่ยจะเป็นการรบกวนผู้เข้าร่วมประชุมท่านอื่น เป็นการรบกวน host หรือว่าเป็นผู้ประชุมหลักด้วยนะครับผม ต้องปิดไมโครโฟนด้วยนะครับ แล้วก็สังเกตจะเห็นรูปหูฟังด้านบนซ้ายมือนะครับ นั่นคือเรากำลังฟังสนทนาอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเป็นการฟังจากหูฟังหรือว่าฟังจากมือถือเราสามารถฟังได้เหมือนกันนะครับ หมายเลขหนึ่งหมายเลขสองนี่คือเป็นหมายเลขห้องประชุมของเรา แล้วก็หมายเลขสองเนี่ยจะเป็น password นะครับ ให้จำหมายเลขนี้ของเราไว้ดีๆนะครับ อ้าวหน้าจอทำไมไปเร็วเหลือเกินนะ อ่ะมาดูว่าผมจะพูดฟังก์ชันอะไรขึ้นมาต่อนะ ผมจำไม่ได้เลย ผมกำลังลุ้นอยู่ว่าไอ้ตัว cursor หรือว่าตัวเครื่องมือช่วย ไอ้ตัววงกลมเนี่ยจะไปโผล่ที่โปรแกรมไหนนะครับ ผมกำลังน่าจะพูดถึงเรื่องของรูปคนสองคน รูปคนสองคนเนี่ยเราสามารถเช็คได้ว่าใครอยู่ในห้องประชุมบ้างนะครับ เป็นการเช็คชื่อของเราด้วยนะครับ นี่ตอนนี้ก็มีผมกับผมสองคนนะ เข้าอยู่ในห้องประชุมนี่คือเป็นตัวอย่างเท่านั้นนะครับ นี่คือจะโชว์ในเรื่องของจำนวนผู้คนที่เข้ามาร่วมประชุมในครั้งนี้นะฮะ เราสามารถเช็คได้ว่าเป็นใครบ้างนะครับ แล้วเราก็สามารถกด Copy Link ส่งอีเมลไปหาคนอื่นที่ยังไม่ได้เข้าประชุมเนี่ยเป็นการง่ายมากเลยถ้าเราจะกด Copy Link เนี่ยไปให้กับ น้องๆในทีม หรือว่านักเรียนหรือว่าคนที่อยู่ในองค์กรของเราเนี่ยสามารถส่งไปหาเขาได้นะครับ อ่ะฟังก์ชันต่อมาผมน่าจะพูดถึงเรื่องของจุดสามจุดด้านล่างขวามืออ้าวเดาถูกด้วยจุดสามจุดด้านล่างขวามือเนี่ยเป็นฟังก์ชันการใช้งานอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันการยกนิ้ว ยอดเยี่ยมนะชูชูนิ้วโป้งให้กับคนเข้าร่วมประชุมแล้วก็ปรบมือให้กับ host ของเราอะไรเงี้ยเราสามารถใช้สัญลักษณ์นี้ได้ด้วยนะครับแล้วก็เราสามารถ แชทหา ผู้เข้าร่วมประชุมต่างๆอาจจะเป็นการเช็คเสียงจากผู้เข้าร่วมประชุมด้วยครับได้ก็ได้นะครับว่าโอ้ยลิ้นพันกันประมาณว่าทุกคนได้ยินเสียงผมหรือไม่ถ้าได้ยินเสียงผมให้ทุกคนพิมพ์หมายเลขหนึ่งตอบกลับมาหน่อยทุกคนก็จะพิมพ์หมายเลขหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วแต่ว่าเราจะใช้สัญลักษณ์อะไรบ้างหรือว่าจะเป็นการแชทสอบถามข้อมูลต่างๆก็สามารถแชทถามได้เลยเป็นการไม่ให้ทุกคนเนี่ยเปิดเสียงเข้ามานะครับเป็นการแชทแทนนะครับซึ่ง host เนี่ยก็จะมาดูหน้าจอตลอดเวลาสำหรับในเรื่องของการส่งข้อความสอบถามเกี่ยวเรื่องของเนื้อหาที่กำลังเรียนอยู่หรือว่าเนื้อหาที่กำลังประชุมอยู่นะครับ อ่านี่คือเป็นตัวอย่างในเรื่องของการแชทหานะครับสำหรับฟังก์ชันการใช้งานอื่นๆ หน้าจอตอนนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะสำหรับใครที่มีข้อมูลต้องการสอบถามก็สามารถสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้ที่เอ่อ ไลน์ โอ เอ ของผมนะครับซึ่งผมจะเอาไว้ในช่วงท้ายของคลิปนี้นะครับ ซึ่ง ไลน์ โอ เอ ของผมก็คือ at sign นะมี at ด้วยนะครับ แล้วก็ B E S T P A N I T H A I ครับ